สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทำตู้กดน้ำอัตโนมัตินะคะทุกคน จะเป็นตู้กดน้ำแบบว่าเป็นตู้กดน้ำกระป๋องนะคะ ที่หลายๆคนก็เคยหยอดเหรียญแล้วก็ไปกดตามห้างตามร้านสรรพสินค้าตามสวนสาธารณะต่างๆนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกกดมาที่เมนู กดมาที่ Prop กดมาที่ Furniture และให้เราเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงนะ ก็ไม่นิดหรอกกลางๆ เลือกมาที่ไมโครเวฟนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าเอาไมโครเวฟอุ่นกับข้าวมาทำอะไรนะ แต่ว่าเราจะทำเป็นที่กดน้ำนะ เป็นตู้กดน้ำ เราจะทำให้แบบตัวกดปุ่มของไมโครเวฟเนี่ยเป็นที่หยอดเงินทอนเงินต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้มันเนี่ยสูงๆก่อน สูงประมาณตัวเท่าเราไม่ก็เตี้ยกว่าเรานิดนึงนะ แต่ว่าอย่าให้มันสูงกว่าเราเนาะ แล้วก็ทำให้มันเนี่ยบานออกกว้างๆนะคะ แล้วก็จัดมุมจัดองศาได้เลย ตู้กดน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ห้างตามสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้านะคะ หรือไม่ก็สวนสนุกสวนสาธารณะนะคะทุกคน ต่อมากดมาที่โหมดอันที่ห้าค่ะ และให้เรากด for เพราะว่าเราเนี่ยจะเอามาทำเป็นชั้นวางนะคะ แล้วเราก็พอเรากด floor เนี่ยปรับให้เป็นสีเทา แล้วก็ทำให้มันเนี่ยเล็กลงนะคะ ทำกี่ชั้นก็ได้เนาะ แต่ว่าเราจะทำทั้งหมดสามชั้นนะคะ ต่อมากดมาที่ Cooking Food ให้เราเนี่ยเลือกน้ำกระป๋องอะไรก็ได้นะ หรือใครจะทำขนมก็ได้ ขนมห่ออะไรเงี้ยเนาะ น้ำกระป๋องเนี่ยในเกมก็จะมีน้ำโค้กกระป๋อง น้ำกาแฟกระป๋อง แล้วก็น้ำชาเขียวกระป๋องนะคะ ใครเนี่ยจะทำเป็นขนมห่อขนมซองก็ได้นะ ในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะมีเยอะเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการเรียงทั้งหมดสามชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ชั้นแรกน้ำโค้ก ชั้นที่สองชาเขียว ชั้นที่สามกาแฟนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมาสอนทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้แป้งเนี่ยสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้แป้งขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย